ตอนเริ่มทำธีมไลน์ครั้งแรกนะคะ PannPam ผมไม่มีพื้นฐานอะไรเลย แค่รู้สึกว่าอยากลองทำสักครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนั้นก็หาข้อมูลเองทุกอย่างเลยนะคะ search ตามเว็บดูแบบคนที่เขาทำมาก่อนแล้วค่ะ ว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็อ่านจากคู่มือแล้วก็เริ่มนะคะ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แต่ไม่ว่าจะผิดพลาดยังไงนะคะ อย่างเดียวที่บอกตัวเองเลยคือห้ามล้มเลิก หลังจากที่ลองผิดลองถูกอยู่หลายเดือน ก็เริ่มพบว่ามันมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้ทำธีมไลน์ได้ง่ายขึ้น ไวขึ้น แล้วก็ผ่านได้แบบไม่ต้องโดน reject ค่ะ จนตอนนี้นะคะทำธีมไลน์มาทั้งหมด เก้า เดือนแล้วค่ะ มีธีมมากกว่า ห้าสิบหก ชุดแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากงมเองนะคะ อยากรู้เทคนิคลับนะคะ ที่PannPamใช้เวลา เก้า เดือนนะคะ ในการเรียนรู้นะคะ ย่อทั้งหมดมาไว้ในคอร์สเรียนสร้างธีมไลน์แล้ว และที่สำคัญPannPamยังเป็นที่ปรึกษาให้คุณตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งส่งขายเลยค่ะ ถ้าใครอยากทำธีมไลน์แบบถูกต้องไม่โดน reject พิมพ์คำว่าธีมไว้ได้เลยนะคะ และPannPamจะส่งข้อมูลไปให้ค่ะ